คราวนี้ก้อง เรามาอัปเดตเรื่องราวของเซเลบกันหน่อยดีกว่านะคะ เป็น
ที่ไหนเกาหลีเหรอ
<laughs> ไม่ใช่เกาหลีเซเลบบ้านเรานี่เองเซเลบบ้านกกอก
อืม
พูดแค่ชื่อบ้านกกอกมาก็คือเข้าลุงพลได้เลยนะคะ
ครับ
ก็เมื่อวานนี้เนาะลุงพลอย่างที่บอกกันไปแล้วว่าเมื่อวันก่อนวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะลุงพลเนี่ยถูกพนักงานสอบสวนสภ.กกตูมออกหมายเรียกให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาเป็นคดีเกี่ยวกับคดีไม้นะคะคราวนี้เมื่อวานเนี่ย
อืม
พี่เนี่ยก็เลยโทรสายตรงไปหาสารวัตรใหญ่สภ.กกตูมเลยก้องพันตำรวจโทสุริยานพกรีกำแหงนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะท่านสารวัตรใหญ่สภ.กกตูมยืนยันกับพี่แล้วว่าอ่ะ
ครับ
ใช่ลุงพลถูกออกหมายเรียกจริงเป็นคดีเกี่ยวกับไม้กรณีครอบครองไม้ห่วงห้ามก็คือไอ้ไม้มะค่าแต้นั่นแหละที่เอามาตั้งเป็นศาลเจ้าแม่โสระพี
อืม อ๋อ อันนี้ใช่ไหมนี่คือภาพตอนที่ยังมีไม้มะค่าแต้อยู่
นี่ภาพนี้ภาพนี้ ภาพนี้นะคะนี่คือภาพเดิมนะอันนี้เป็นภาพเก่าบอกลูกเพจก่อนเป็นภาพเก่าที่ก่อนที่จะถูกเจ้าหน้าที่ป่าไม้มุกดาหารเข้าไปตรวจยึดนะคะเออก็นั่นแหละคราวนี้เนี่ยก็ในเรื่องของไม้เนี่ยก็ทางท่านสารวัตรใหญ่ก็บอกว่าอ่ะก็มีการออกหมายเรียกไปแล้วก็อยู่ที่ว่าอ่ะเดี๋ยวเจ้าตัวจะเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาหรือว่าเข้ามาให้ข้อเท็จจริงกับเจ้าที่ตำรวจตอนไหนก็ก็ตามสะดวกของเจ้าตัวไปคราวนี้โดยส่วนใหญ่พี่ก็ถามไปนะว่าอ่ะถ้าลุงพลมาให้ปากคำแล้วเนี่ยมาให้ข้อเท็จจริงจะต้องมีการดำเนินคดีต่อไปยังไงคือแจ้งข้อกล่าวหาเลยถูกไหมอันนี้คือการออกหมายเรียกแปลว่าต้องมีข้อกล่าวหาแล้ว
ครับ ครับ อืม อือหือ คือว่าอืม ยังไง เออนั่นน่ะสิ ครับแล้ว
ก็ <clears throat> ท่านสารวัตรใหญ่ก็บอกว่าโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นก็จะแจ้งแจ้งคดีแจ้งข้อกล่าวหาไปค่ะอันนี้นี่คือภาพไม้มะค่าแต้ที่ว่าไปแต่นี้เป็นแฟ้มภาพนะคะ
อื ม อ่ะแฟ้มภาพเนาะ
ใช่แล้วก็
แล้วแล้วตอนนี้ไม้ไปอยู่ที่ไหนพี่ต้ารู้หรือยัง
<clears throat> ไม้เจ้าหน้าที่ป่าไม้ไงเจ้าหน้าที่ป่าไม้ตรวจยึดไปแล้วที่มุกดาหารืนะคะแล้วก็
อ ม
จริงๆแล้วเมื่อวานน่ะทุกคนลุงพลเนี่ยเขาตั้งใจจะไปรับทราบข้อกล่าวหาอยู่แล้วนะกล้องในตอนเช้านะคะแต่ว่าอ่ะ
อือหือ ครับ ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ดีๆไปดูกันหน่อยดีกว่า
ไป อ่ะไปดูก่อน
ไปดูกันหน่อยดีกว่าว่าในตอนเช้าที่ลุงพลตั้งใจจะไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วตอนเช้าเมื่อวานลุงพลทำอะไร
ครับ
เอ
โอ
อนี้
ย่ นี่คือ
ลุงพลเต้นอยู
นี่คือลักษณะท่าทางของคนที่จะไปรับทราบข้อกล่าวหา
่ ตื่นเช้ามาสดใสเต้นกับเหล่ายูทูบเบอร์ก่อนนะคะเป็นเพลงอะไร
ครับ อืมอ่าโยกอาโยกอาโยกเออเออเออ
ออกกำลังกายตอนเช้าหรือเปล่าเป็นเพลงที่ทุกคนรู้จักแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้เปิดเสียงไว้เปิดเป็นเพลงมาลิงกิงกองมารองกองแกง
อืม เออ
นะคะเนี่ยลุงพลก็เต้นกับเหล่ายูทูบเบอร์ลุงพลบอกว่าอ่ะเดี๋ยวเช้าวันนี้คลายคลายเครียดจะเต้นให้สื่อดูก่อนอืมเต้นให้สื่อมวลชนดูก่อนคลายเครียดว่าอย่างนั้นแล้วก็เนี่ยค่ะก็เลยเปิดเพลงเต้นกันกับเหล่ายูทูบเบอร์โอ้โหโอ้โหออกสเต็ปโอ้โหโอ้โห
ครับ เซิงหน้าบ้านบ่ อ่า ครับ อืมอืม อุ้ยถ้าพูดไปเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะเท้าไฟหรืออะไรนะขาแดนเหมือนกันนะลุงพลนะ
ลีลาเท้าไฟ
เออลีลาเท้าไฟดูดูดูเอวคุณลุงนะครับอุ้ยปุ่นอ่ะ
ลีลาลุงพลขาแดนก็เลย
ปุ่นอ่ะแล้วมวนเนาะ
เนี่ยโอ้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 
เดี๋ยวยูทูบเบอร์ก็เต้นไป
ไม่ได้จะออกท่าทางอะไรนะคะเมื่อกี้สะดุดผ้าขาวม้ากันเอออ่ะลุงพลก็เต้นซะแบบว่า
แล้วไมค์ก็หลุด สะดุด เออเนาะลุงพล ครับ
เออข้ามอายุไปก่อนนะ
เออ
นั่นแหละคราวนี้เมื่อวานจากจากที่จะต้องไปรับทราบข้อกล่าวหา
ครับ อือหือ
ก็เลยอ่ะเต้นคลายเครียดกับยูทูบเบอร์แล้วก็ลุงพลก็เลยเลื่อนกล้อง
ครับ
เลื่อนไปรับทราบข้อกล่าวหาเพราะว่า
เลื่อนอือหือ
มีทนายตั้มนะคะหรือว่าทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายตั้มเนี่ยจะเดินทางมาหาลุงพลเนื่องจากว่าเหมือนเขาก็คงมีการโคกันแล้วก็มีการประสานกันว่าอ่ะเดี๋ยวทนายตั้มจะลงมาพูดคุยกับลุงพลในเรื่องรายละเอียดหน่อยเพื่อที่จะขอดูว่าในคดีน้องชมพู่เนี่ย
อืม ครับ อ่า ครับ
รายละเอียดเป็นยังไงนี่นี่ก็เป็นภาพ
อืมอันนี้คือภาพทนายตั้มใช่ไหม
ที่สนามบินสกลนครเมื่อวานนี้นะคะนี่เป็นภาพที่ทนายตั้มเนี่ยเดินทางเออนี
อ๋อ อ่
กอดต้อนรับืกันหน่อย
มมาถึงก็กอดกันเลยนะฮะ
มาถึงทนายตั้มก็เดินไปอามามามาสวัสดีสวัสดีครับได้เจอกันสักทีนะลุงพลกับป้าแตนก็ไปรอรับนะคะ
ครับ อืม
ทำไมทนายตั้มถึงจะมาเจอลุงพลก็นั่นแหละที่บอกไปเขามีการโคกันแล้วว่าอะเหมือนทนายตั้มก็ติดต่อประสานมาว่าเดี๋ยวจะลงมาคุยรายละเอียดใน
เออ ครับ ครับ
ในเรื่องของคดีต่างๆเนาะในคดีน้องชมพู่นี่แหละที่เรารู้กันแล้วก็จะมาดูให้ก่อนว่ารายละเอียดเป็นยังไงเรื่องของเรื่องเป็นยังไง
อือหือ ครับ อ๋อมาขอดูก่อน
แล้วเดี๋ยวว่าจะรับเป็นที่ปรึกษาคดีรับดูคดีให้ไหมเนี่ยเดี๋ยวว่ากันแต่ที่แน่
อืม ครับ แล้ว แล้วเขามาดูแค่คดีน้องชมพู่ไหม
ๆเมื่อวานนี้นั่นแหละหลังจากที่ทนายตั้มมาแล้วได้พูดคุยกับลุงพลไปแล้วทนายตั้มก็เลยบอกว่าอ่าเดี๋ยวห้าโมงเย็นเมื่อวานเนี้ย
เออ อืม ครับ
คุยข้อมูลคร่าวๆกับลุงพลเสร็จแล้วเดี๋ยวจะแถลงข่าวให้พี่ๆสื่อมวลชน
อื
ตอบคำถามพี่ๆสื่อมวลชนทุกคำถาม
ม ครับ
คราวนี้นี่นะคะอันนี้ก็เป็นภาพรับจากสนามบินแล้วเขาก็ไปคุยรายละเอียดกันในระหว่างเนี้ย
อือหือ พูดคุยกัน แบบเบื้องต้นอือหือ
ที่เราแบบว่า ลุงพลป้าแตนมารับทนายตั้มแล้วเราโทรไปแยบก่อนฮัลโหลพี่ตั้ม
ครับ อืม อ๋อ โทรก่อนเลยใช่ไหม
จ่อคิวหน่อยนะหลังแถลงขอโฟนอินสดขอโฟนอินด่วน
<laughs> เออ ครับ
เพื่อที่จะมาเข้ารายการเช้าวันนี้ให้ลูกเพจทุกคนได้ติดตามกันต่อ
ครับ ทนายรับไหม
ทนายตั้มได้เลยตาต้าไม่มีปัญหาเลยตาต้านะคะ
อ่า ครับ
ก็เลยนี่แหละอะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันหลังจากเมื่อวานแถลงเสร็จแล้วเราก็ต่อสายตรงหาทนายตั้มนะคะเพื่อสอบถามถึงข้อมูลต่างๆในรายละเอียดที่มาเจอกับลุงพลอ่ะทนายตั้มว่ายังไงบ้าง
ครับ
บุ๊กพี่ตั้มมันหนูก็เห็นว่าเอ้ยตอนแรกจะรับทำน้องชมพู่เรื่องเดียวใช่ป่ะคือในไลฟ์สดพี่ตั้มบอกเอ้ยเดี๋ยวจะดูเรื่องไม้ด้วยมันอะไรยังไงคะพี่ตรงนี้
คืออย่างนี้ครับพอพอมาเจอลุงพลเนี่ยลุงพลเขาไม่มีทนายที่ดูแลเรื่องนี้ก็เลยอยากจะไปให้ลุงพลเนี่ยนะครับไปพาไปรับทราบข้อกล่าวหาแต่ทีนี้เนี่ยเออเขาห้ามเข้าจังหวัดนะครับก็เลยก็เลยไม่สามารถที่จะไปได้นะครับแต่ว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่หนักหนาอะไรนะครับมันเป็นเรื่องเล็กน้อยเท่านั้นนะครับก็พาลุงพลเขาเข้าไปรับทราบข้อหานะครับแล้วก็ให้การนะครับ
อ่า อืม ค่ะ
ก็เดี๋ยวเรื่องนี้คงจะดูช่วยลุงพลนะครับ
อืมแล้วสรุปแล้วเนี่ยพี่ตั้มจะรับเป็นทนายให้ลุงพลในในเรื่องไหนคะในเรื่องของน้องชมพู่หรือว่าเรื่องของป่าไม้หรือว่าทั้งสองเลย
ในเรื่องของน้องชมพู่เนี่ยขอดูข้อเท็จจริงก่อนตอนแรกเนี่ยกะว่ามาบ้านกกอกแล้วเนี่ยคงได้คำตอบแล้วว่ามาบอกกับน้องๆนักข่าวพี่ๆนักข่าวนะครับว่า
อืม
จะอะไรต่อไปนะแต่พอดีมันไม่ได้เข้าพื้นที่เลยยังไม่รู้อะไรเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน
อ่ะก็เท่ากับตอนนี้ก็เรื่องแค่คดีไม้อันเดียวใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
อ่าใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มอย่างนี้นะครับเพราะว่าเอ่อตำรวจเนี่ยเขาเขาก็อยากให้ลุงพลเข้าไปแต่ทีนี้เนี่ยตัวพี่เนี่ยเข้าไม่ได้นะครับก็เลยให้น้องทีมงานที่ไม่ได้อยู่ในจังหวัดเสี่ยงนะครับไปไปกับลุงพลนะครับไปรับทราบข้อหา
ในมุมมองของพี่ตั้มน่ะทั้งเรื่องไม้ทั้งเรื่องน้องชมพู่เนี่ยทิศทางคดีจะเป็นยังไงบ้างในสิ่งที่พี่ตั้มมอง
คือน้องชมพู่เนี่ยเรื่องน้องชมพู่เดี๋ยวยังยังไม่มีทิศทางนะครับเพราะว่ายังไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรมากแต่เรื่องไม้เนี่ยนะครับมันขาดเจตนาอยู่แล้วแหละนะครับเพราะว่าลุงเนี่ยเขาเขาคิดว่าเป็นอีกไม้หนึ่งแต่ปรากฏว่าข้อเท็จจริงเป็นไม้ที่ต้องห้ามนะครับแต่แต่ลุงเขาไม่ได้มีเจตนาจะครอบครองอยู่แล้วเขาก็ไว้ให้ใครก็แล้วแต่ที่มีความศรัทธาเนี่ยมากราบไหว้และสักการะ
อืม อืม ค่ะ อ่าฮะ
นะครับก็เป็นความเชื่อของของคนท้องถิ่นเขานะครับตัวลุงเขาไม่มีเจตนาจะครอบครองไว้อยู่แล้ว
ค่ะ
อ่
เออนี่นะคะ
นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นทนายตั้มบอกว่าอ่ะตอนนี้ในรายละเอียดของคดีน้องชมพู่เนี่ยขอเก็บรวบรวมข้อมูลอีกนิดนึงก่อนก้อง
า ครับ อืม
แล้วถึงจะ พูดเอ่อให้คำตอบได้แบบเต็มปากเต็มคำว่าเป็นทนายลุงพลแล้วหรือยังแต่ที่แน่ๆตอนนี้ก็คือ
ครับ อืมตอนนี้ก็คือ
ช่วยดูคดีไม้นะคะแล้วก็จริงๆเดี๋ยวทนายตั้มบอกว่าวันนี้
ครับ
จะตั้งใจอยากจะพาลุงพลเนี่ยไปรับทราบข้อกล่าวหา
อืม
ในคดีกรณีครอบครองไม้หวงห้ามแต่ว่าเนื่องจากว่าเมื่อกี้เปิดเปิดขึ้นมาเลยทนายตั้มก็พูดเลยในเรื่องของอ่าเดินทางเข้ามาแล้วจังหวัดมุกดาหารเขาก็มีมาตรการในการป้องกันโควิด
อือหืออือหือ ครับ เออ
สิบเก้า ไงก็เลยอ่ะทนายตั้มจะยังเดินทางเข้าไปในมุกดาหารไม่ได้
ครับ ยังไม่ยังไม่ได้ใช่ไหม
ในเขตมุกดาหารเข้าหมู่บ้านกกอกไม่ได้นะคะก็เลยทนายตั้มก็เลยเดี๋ยวจะส่ง
อืม อืม
เอ่ออ่ะทำไมถึงเข้าไม่ได้เพราะว่าทนายตั้มเดินทางมาจากจังหวัดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงสมุทรสาคร
ครับอ่ามาจากอ่าสมุทรสาคร
นะคะก็เลยเดี๋ยววันนี้จะเป็นส่ง ส่งทีมงานทนายเป็นทีมงานที่ไม่ได้อยู่ในสมุทรสาครเนาะพาลุงพลไปรับทราบข้อกล่าวหาแทนแล้วก็มีการมีการโคกันมีการประสานงานกัน
อือหืออือหือ ครับ อ๋อ เป็นเป็นเป็นทนายทีมเดียวกันกับของทนายตั้มมาแหละส่งตัวแทนไปเนื่องจากว่าตัวเองเนี่ยเข้าพื้นที่ไม่ได้อ่าฮะ
ใช่ค่ะ อืมใช่ก็เดี๋ยวจะที่แน่ๆเนี่ยจะเนี่ยแหละค่ะเป็นที่ปรึกษาให้เกี่ยวกับคดีไม้ว่าอย่างนั้น
ครับอืม
คราวนี้สิ่งสำคัญที่หลายคนโฟกัส
ยังไงยังไง
เมื่อวานนี้ตอนแถลงทนายตั้มก็บอกเลยว่าการที่เจ้าตัวลงมาดูข้อมูลของคดีน้องชมพู่เนี่ย
อืม
ไม่ได้มาแค่ทนายตั้มแล้วก็ทีมทนายแต่ว่าพาผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการมาด้วย
โอ้ โอ้หมายถึงทนายตั้มเนี่ยนะ
เป็นโภชนาการเด็กเพื่อมาดูว่าอ่ะจริงๆทนายตั้มเนี่ยเขาตั้งใจจะมาเดินขึ้นภูเหล็กไฟก้อง
อืม ครับ
ก็เลยเอาผู้ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการมาด้วยดูเลยว่าอ่ะเด็กในวัยเท่าน้องชมพู่เนี่ย
อ่าฮะ
มีอะไรตกถึงท้องบ้างแล้วจะเดินขึ้นไปถึงจุดที่ไปพบศพเนี่ย
อื
ได้ไหมนะคะ
ม ครับเพราะว่าเพื่อที่จะมาพิสูจน์ให้เห็นกับตัวเองเรียกได้ว่าอยากอยากไขข้อข้องใจของตัวเองด้วยเพื่อความกระจ่างของของตัวเองนี่แหละว่าเอ๊ะน้องชมพู่ต้องกินอะไรเข้าไป
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ อืม
มาอ่าถึงจะมีกำลังสามารถเดินเข้าไปถึง
เดินขึ้นไปถึงจุดนั้นได้ไหมเออเนี่ยนะคะก็ความคืบหน้าประมาณนี้ซึ่งเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยทนายตั้มกับลุงพล
อ่า ครับ อืม
ลุงพลจะพาทนายตั้มไปไหว้พระก่อน
อ่ะ
ไปไหว้พระเสริมสิริมงคลเออทำบุญต้อนรับทนายตั้มก่อนเพราะว่ายังเข้ากกตูมไม่ได้คือแน่นอนเข้ากกตูมเข้าหมู่บ้านกกอกไม่ได้นะ
<laughs> ไปทำบุญก่อน ครับ อืมอืม อืม
เออนะคะก็เดี๋ยวจะไป
ก็
ไหว้พระทำบุญกันซึ่ง
อ่าเห็นว่า
วันนี้เราส่งทีมข่าวของเราไปแล้วนะคะเป็นพี่เบลเบลล่าอีจันกับช่างภาพตู่เออเดี๋ยวเขาจะไปติดตามเฝ้าเกาะติดกับทีมทนายตั้มนี่แหละแล้วก็ลุงพลว่าอ่ะ
อืม ที่เบล เบลล่าอีจันนะฮะ ครับ ครับแล้วก็ อืม
ดำเนินการยังไงทนายตั้มจะดำเนินการยังไงต่อในเรื่องการดูรายละเอียดของคดี
ครับ ครับ